วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับทีมตีไว Epic ล้วนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งสมัครเล่นนะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีตัว Ancient หรือว่าตัว Legend ดาวเยอะๆนะครับ ส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับไวโพลี่ใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับบาซูก้าใส่โจมตีล้วนนะครับ แล้วก็มีความเร็วโจมตีด้วยนะ ทับทิมนะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ เอ เค นะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ ส่วนสมุนไพรนะครับใส่ cool time นะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดความเสียหายให้เยอะๆหน่อยนะครับ
Two thousand years later.
มา test กับทีมแรกนะครับ เป็นทีม summon นะครับ
มาทำให้อารมณ์ดีกันไหม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นโตไวๆนะ
นี่คือคำสั่ง
ฝากลื่นไป แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
นี่คือคำสั่ง
แหวกว่ายฝากลื่นไป
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
บราซูก้านะครับถ้าเพื่อนๆเอายืนให้สุดชัวร์นะแนะนำให้ใส่ท็อปปิ้งลด
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
ความเสียหายทั้งหมดนะครับ
ลองฟังเพลงนี้ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามเปลวนะครับ
แสงสว่างจงนำทาง
เอเคนะครับ จะ buff โล่ให้ฝั่งเรานะครับ ประมาณ สามวินะครับ
นาย
โตไวๆนะ
ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ กัน damage ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
ปุ้มปุ้ยช่วยด้วย
ตัวต่อไปเข้ามา อ้าว จบแล้วเหรอ
ทีมต่อไปเป็นทีม combo ระหว่างนางฟ้ากับราชินีน้ำแข็งนะครับ
รักษากำแพงปราสาท ประจำที่
ซัดให้กระซัดให้กระจุยหายไปกับ
นาย
งานวิจัยชั้น
ความมืด
ท้องทะเล
เลิศ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แช่แข็งทุกสิ่ง
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
หายไปกับความมืด ซัดให้กระจุย
นายท่าน
งานวิจัยชั้นเลิศ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
หายไปกับความมืด
ดับลงแล้ว
ชัยชนะของฉัน ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นทีมค่อนข้างใช้ดีอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ